น้ำแดงร้านกุมารพร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า
อร่อยอร่อย ไม่น่าล่ะถึงมีลูกค้ามาต่อคิวยาวทุกวันเลยอะ ว่าแต่เนี่ยถ้าฉันไม่ได้มาคนแรกนะก็คงไม่ได้กินแน่เลยอะ
นี่เธอไม่ได้มาเป็นคิวแรกจ้ะแต่เธอเนี่ยมาตั้งแต่ฉันยังไม่ได้ตั้งร้านต่างหากเรา
ก็เธอเป็นพ่อค้าภาษาอะไรอะเพื่อนกันยังต้องมาต่อคิวกินน้ำแดงเลยอะ
นี่ถ้าฉันขายเหมือนที่อื่นนะก็ไม่มีความแตกต่างสิฉันก็ต้องสร้างเอกลักษณ์ความแตกต่างของตัวเองขึ้นมาอย่างเช่นฉันก็แต่งตัวเป็นกุมารอย่างนี้ไง
อ๋อ นี่แกขายดีเพราะแกแต่งตัวเป็นกุมารทองเนี่ยนะ
ก็ใช่นะสิ
ก็บอกสูตรมาสิฉันอยากจะขายบ้างอะตอนนี้ตกงาน
ได้สิแต่ว่า 5,000 นะ
โอเค
โอเค อร่อยไหมอร่อยไหม
น้ำแดงเย็นๆหวานๆฉ่ำๆจ้าน้ำแดงไหมจ้า อร่อยอร่อยน้ำแดงไหมจ้า
แม่ค้าคนสวยว่าแต่น้ำแดงขายยังไงจ๊ะ
ถุงละ10 บาทจ้า
งั้นฉันเอาถุงหนึ่ง นี่จ้า
ลองชิมดูนะจ๊ะ
ได้
หวานไหมจ๊ะ
น้ำแดงก็หวานหวานเหมือนหน้าแม่ค้าเลยจ้า เอาเป็นว่าน้องเดินขายได้ทั่วงานเลยนะจ๊ะที่เนี่ยพี่คุมเอง
ขอบคุณนะจ๊ะ
จ้ะ
จ้า น้ำแดงเย็นๆหวานๆฉ่ำๆจ้า
คนอะไรสวยเกินหน้าเกินตาฉันชะมัด
ฉันตั้งร้านตั้งแต่เช้าแล้วนะลูกค้าหายไปไหนกันหมดเนี่ยหุยปกตินี่ขายหมดแล้วเนี่ยตอนเนี้ยหุย หายไปไหนกันหมดเนี่ย
หวานหวานฉ่ำๆจ้า
นี่ บัวแกทำอะไรของแกฮะฉันให้สูตรน้ำแดงแกไปขายที่อื่นไม่ใช่มาขายที่เดียวกับฉันนะ
ไม่ได้ขายที่เดียวกับแกซะหน่อยนี่นี่มันแค่ไกลๆกัน
นี่บัวรู้ไหมลูกค้าร้านฉันเนี่ยไปหาร้านแกหมดเลยก็เพราะว่าแกคนเดียวนะ
แล้วฉันผิดอะไรเล่าแกลองคิดดูสิคิวน้ำแดงก็สูตรเดียวกันแล้วลูกค้าเนี่ยมาหาฉัน งั้นแกเนี่ยก็ต้องพิจารณาตัวเองแล้วนะ
อุ้ยบัวแกทำอะไรของแกเนี่ยฮะมาแย่งลูกค้าฉันได้ยังไงอะ
ฉันไม่ได้แย่งลูกค้ามาซื้อเอง
ก็แกมาแย่งฉันก่อนมันเป็นสูตร
ไม่ได้แย่ง
หยุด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 ทะเลาะอะไรกันเนี่ย
ของฉันอะ
ไปต่างคนต่างแยกย้าย
กุมารบ้า
บัวนะบัว
ไป ฉันละเบื่อจริงๆเลยต้องไปยืนแอปแมนอยู่ตรงเนี้ย
น้ำแดงเย็นๆฉ่ำๆจ้าพี่จ๋า
หวานหวานจ้า
บัวดูสิวันนี้ฉันน่ะแต่งตัวสวยๆมาช่วยแกขายจะหมดแล้วเนี่ย
ก็ว่าวันนี้ทำไมถึงขายดีเป็นพิเศษดูสิจะหมดแล้วเนี่ยเพราะแกมาช่วยนี่เองอ่ะ
ไปขายของดีกว่าพี่จ๋าพี่จ๋าน้ำแดงไหมจ๋า
พี่จ้าน้ำแดงหวานๆฉ่ำๆไหมจ้าอร่อยน้ำแดงหวานๆฉ่ำๆจ้า
หยุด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  ต่อไปเนี้ยห้ามคุณมาขายที่นี่แล้วนะ
เอ้าทำไมล่ะฉันก็มาขายที่นี่ทุกวันน่ะพี่ก็มาซื้อกินทุกวันไงจ้า
ไม่ได้ไม่ได้ต่อไปเนี้ยห้ามมาขายที่นี่
เอ้า เกิดอะไรขึ้นน่ะ
ไม่รู้แหละไม่รู้แหละไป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 
จ้า
น้ำแดงเย็นๆฉ่ำๆหวานๆเลยจ้ะพี่จ๋า
หยุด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  ห้ามขาย
เออทำไมล่ะจ๊ะพี่
ที่นี่มีคนขายน้ำแดงอยู่แล้วห้ามขาย
แต่ว่าฉันเพิ่งมาขายวันแรกเองนะจ๊ะ
อย่ามาโกหกฉันเลยไปไปไป
แต่พี่จ๋า
ไม่ไป
ก็ได้จ้ะ
เฮ้ยวันนี้เนี่ยขายหมดเลยเฮ้ยดีจัง เฮ้ย อ้าว บัว วันนี้ขายไม่ได้เลยเหรอขนาดใช้สูตรของฉันเลยนะเนี่ยยังขายไม่ได้เลยอ่ะอุ้ย ดูอย่างร้านฉันเป็นตัวอย่างนะวันนี้ขายหมดเกลี้ยงเลยไม่เหมือนกับร้านแกขายไม่ได้เลยสักถุงหนึ่ง <laughs> โอ้ยสะใจโอ้ย ดีจังเลย อยากเข้าห้องน้ำจังเลยอ่ะโอ้ย ไหนๆลูกค้าก็ไม่มาละ ไปก่อนแล้วกัน
ไม่อยู่
บัวแกแน่ใจนะว่าคิวเนี่ยเหรอแย่งลูกค้าแกอะ
ก็แน่ใจสิ
แบบนี้เนี่ยห้ามยอมเด็ดขาดใส่ลงไปเลยแก
ซอสเย็นตาโฟแดงๆฉ่ำๆ
ยั่วยั่วยั่วบดยั่วบด
ให้ดม
บัวเร็วๆ แกคนด้วยคนด้วยคนเลยแก ชิมสิ ดีเหรอแก
ชิมก่อน
มันกินได้เหรอแก
กินได้สิใส่ไปเยอะเลย
โอ้ย
ไปมันมาแล้วมันมาแล้ว
โอ้ยโล่งสบายมากเลยเฮ้ย ลูกค้าอยู่ไหนกันหมดเนี่ยโอ้ย น้ำแดงหวานๆช่ำๆร้านกุมารจ้ามาเร็วเร็
อุ้ย
ว
นี่มันร้านน้ำแดงกุมารหวานหวานเย็นเย็นฉ่ำๆใช่ไหมจ๊ะ
ใช่แล้วจ้า
โอ้งั้นจัดมาเลยน้ำแดงหวานหวานเย็นเย็นฉ่ำๆหนึ่ง
เอาหนึ่งแก้วนะจ๊ะ
ได้
ได้เลยจ้า น้ำแดงหวานๆช่ำๆร้านกุมารพร้อมเสิร์ฟจ้า
โอ้โหเอาหมดเลยใช่ไหม
เอาไม่จ้ะเอาแค่แก้วเนาะ
อ๋อ โอเค ชิมมานะ
เอาเลย
โอ้โหแม่ค้าอะไรเนี่ยโอ้โหนี่มันน้ำแดงเสียชัดๆโอ้โหแมวแล้ว
โอ๊ย โอ๊ยโอ๊ย จริงเหรอเนี่ย จริงๆด้วยอ่ะทำไมรสชาติมันแปลกๆอย่างนี้เนี่ยเฮ้ยสงสัยต้องมีคนแกล้งฉันแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยใครกันนะเฮ้ยอย่าให้รู้นะฉันจะจัดการให้หมดเลย ต้องเป็นบัวแน่ๆเลยอ่ะเฮ้ยนางบัวอยู่ไหนเนี่ย เฮ้ย นี่รปภ.เธอช่วยจับหาคนที่มากลั่นแกล้งฉันหน่อยได้ไหมรู้ไหมมันแกล้งฉันอะเอาน้ำอะไรไม่รู้มาใส่น้ำแดงของฉันอะมันรสชาติแย่มากเลยแล้วลูกค้าก็ไม่ซื้อของฉันน่ะ อะไร
ใช้ทำงานก็ต้องมีค่าจ้างสิ
ค่าจ้างอะไรของแกฉันอะให้แกไปตั้งหลายพันแล้วนะยังจะเอาอีกเหรอ
นั่นมันส่วนของงานครั้งที่แล้วก็แกจ้างฉันให้ไปไล่บัวกับโมอ่ะใช้งานใหม่ก็ต้องจ้างใหม่สิมา5,000
ฮะ5,000เลยเหรอรู้ไหมกว่าฉันจะได้5,000มาเนี่ยตั้งครึ่งเดือนเลยนะฉันจะให้แกง่ายๆได้ยังไงอะ
ไม่ให้งั้นก็ไม่ทำ
นี่เคลทำไมทำแบบนี้ฮะทำไมถึงให้ยายรปภ.คนเนี้ยไปไล่พวกฉันน่ะ
นั่นน่ะสิทำไมฮะ
นี่มาพูดกันแบบเนี้ยมีหลักฐานหรือเปล่าฮะมากล่าวฉันเฉยๆอย่างนี้ไม่ได้นะ
ก็นี่ไงยายเนี่ยมันสารภาพหมดละ
ใช่แกนั่นแหละให้ฉันไปไล่ที่เยสองคนนี้อ่ะ
บัวฉันไม่น่าขายสูตรน้ำแดงหวานฉ่ำให้แกเลยถ้ารู้นะว่าแกจะมาแย่งลูกค้าฉันแบบเนี้ย
อะไรนะ นี่บัวแกไปแย่งลูกค้าคิวเขาอย่างนั้นเหรอทำไมแกถึงทำแบบนี้บัวคิวเขาอุตส่าห์ใจดีแชร์สูตรน้ำแดงให้แกนะแกไม่ควรจะทำแบบนี้เลยนะบัวอีกอย่าง แกเองก็ควรจะเข้าใจหัวอกพ่อค้าแม่ค้าด้วยกันสิไม่ใช่มาทำแบบนี้ฉันไม่น่าช่วยแกเลยอะ ถ้าแกยังทำแบบนี้ฉันจะไม่ช่วยแกขายจริงๆนะบัว
โอ๊ยนี่แกก็ฟังฉันก่อนสิฉันไม่ได้ตั้งใจทำแบบนั้นซะหน่อย
ขอโทษคิวสิ
ขอโทษ
บัวขอโทษดีๆสิ
ขอโทษนะ
คิวบัวเขาอาจจะไม่ได้ตั้งใจที่จะทำแบบนี้คิวอย่ากดบัวเลยนะ
ไม่เป็นไรจ้ะฉันไม่โกรธหรอก
งั้นอย่าทะเลาะกันเลยนะ เอาแบบนี้แล้วกัน ฉันคิดวิธีให้เอง
น้ำแดงหวานๆฉ่ำๆจ้า น้ำแดงเย็นๆมาแล้วจ้า
บัวเป็นยังไงบ้าง
ขายดีมากเนี่ยใกล้จะหมดแล้ว
อุ้ยนี่ฉันเอาของมาเติมให้ มาเดี๋ยวฉันใส่ให้จ้ะ
นี่ต่อไปอ่ะฉันก็คงจะมาขายแต่แถวนี้นะแถวนี้ลูกค้าเยอะมากเลยขายก็ดีดีฉันก็คงไม่ไปขายแถวแกแล้วหรอก
ได้เลยงั้นถ้าของไม่พอระหว่างวันเนี่ยก็มาเติมที่ร้านฉันได้เรื่อยๆเลยนะ
ได้เลย
แล้วก็ทุกวันอ่ะฉันจะทำเผื่อแกทุกวันเลย
ได้เลยแกขายแถวนั้นก็ ขายดีๆเลยกันนะ
ขอบคุณนะเอ้ย
ว่าแต่นี่ขายหมดแล้วใช่ไหม
ใช่ขายหมดแล้ว
งั้นมาช่วยฉันขายเลย
ได้เลย
เอาไป
ได้สิเดี๋ยวฉันแบกไปอย่างนี้เลยไปหนึ่งสองสามน้ำหวานน้ำหวานหวานหวาน
น้ำแดงกูมาเย็นเย็นหวาน
ทำไมชีวิตของฉันต้องเป็นแบบนี้ด้วยเนี่ย ผลผลิตก็ออกผิดที่ผิดทาง ดูสิต้นมะม่วงของฉัน ก็ออกลูกเป็นสับปะรด นาข้าวของฉัน ก็ออกลูกเป็นแตงโม แล้วดูสิ ไก่ที่ฉันเลี้ยงไว้เนี่ยก็ออกไข่เป็นไข่เป็ดอีกอ่ะ ตระกูลแม่ฉันเป็นตระกูลต้องคำสาปส่งต่อจากรุ่นสู่รุ่นจากยายมาสู่แม่และจากแม่มาสู่ฉัน แต่คำสาปนี้จะหายไป ถ้าคนในตระกูลฉัน สามารถทำให้ตระกูลอื่นเป็นมิตรได้ หรือมีคนรักในสิ่งที่ฉันเป็นได้ ซึ่งมันเป็นสิ่งที่ยากที่สุดในชีวิตฉัน
วันนี้มีแตงโมใช่ไหมจ๊ะ
ใช่จ้ะใช่จ้ะ
คือพอดีว่าแม่ให้ฉันมาซื้อนะจ๊ะ
จริงเหรอจ๊ะแตงโมของฉันเนี่ยทั้งสดทั้งหวานเลยนะจ๊ะ นี่นั่งก่อนนะจ๊ะ
อ๋อ จ้ะ
เออ งั้นเดี๋ยวฉันผ่าให้ดูเลยเอาลูกไหนดีจ๊ะ
ลูกไหนก็ได้จ้า
งั้นเอาลูกนี้แล้วกันนะจ๊ะ นี่เลยจ้ะ
เห็นแต่งตัวหล่อมากเลยเนาะ
ไม่เอาแกฉันอยากเจอพี่เฮด หล่อเข้ม
อ้าวเฟอร์บัวนี่จะไปไหนกันเหรอ ทำไมทุกคนต้องกลัวฉันด้วย ทำไมกันนะ เพื่อนสักคนก็ยังไม่เคยมี ฉันมันเหมือนตัวประหลาดมากหรือไงอะ
เนี่ยยายโม แกเลิกมาเดินเพ่นพ่านแถวนี้ได้ไหม
เอ้า พูดอย่างนี้ได้ไงฮะถนนเนี่ยมันก็มีเส้นเดียวหรือเปล่าถ้าเกิดว่าไม่ให้ฉันมาเดินตรงนี้แล้วเนี่ยจะให้ฉันเดินอ้อมขึ้นหลังคาบ้านนายหรือไงฮะ
อ้าวฉันพูดกับเธอดีๆนะเนี่ยเธอก็รู้ว่าทุกคนในหมู่บ้านน่ะกลัวเธอกันหมดเพราะคิดว่าตระกูลเธอน่ะเป็นแม่มดและไอ้พืชผักที่เธอปลูกทุกปีเนี่ยก็ฉันไม่ใช่หรอที่เอาไปขายในตลาดให้เธออะถ้าแม่เธอไม่ได้ขอไว้ก่อนเสียนะฉันไม่ช่วยเธอหรอกคนอะไรปากจัดใจดำ แถมยังไม่รู้จักขอบคุณอีก
ไม่ขอบคุณ แล้วนายจะทำไมฮะถ้ารู้ว่าจะมาทวงบุญคุณกันทุกวันแบบนี้เนี่ยก็ไม่ต้องมาช่วยตั้งแต่แรกอยู่แล้วปะหลีกไปเลยไป
ไม่หลีกเว้ยจนกว่าเธอจะพูดดีๆกับฉันสักครั้งหนึ่ง
จะหลีกหรือไม่หลีก
ไม่หลีก
ไม่หลีกใช่ไหม
ไม่หลีก
ไม่หลีกใช่ไหม
มาดิ
นี่หลีกไปเลยนะ
ไม่
จะหลีกไหมไอ้เฮ็ด
มาดิ มาดิคิดว่าผ่านได้ก็ผ่านดิเออคิดว่าไปได้ไหมล่ะคิดว่าผ่านได้ก็ผ่านเลยอ่ะ
หลีกไปสิวะไอ้เฮ็ด
ข้ามไปดิได้จริงอ่ะ
โอ๊ย
มาดิ
อะไรเนี่ย
โอ้ย
นี่ไอ้เฮ็ดถ้าเกิดว่าแกใช่ไหมแต่แรกมันก็จบแล้วป่ะ
ก็เธอนั่นแหละถ้าไม่มาตั้งแต่แรกอ่ะมันก็ไม่ตกแล้วป่ะ
อ้าวไอ้เฮ็ดนี่พูดอย่างนี้ได้ไงฮะฮะ
เอาอีกไหมล่ะ
เอาอีกสักดอกปะล่ะ
เอามาสิเอาคิดว่ามีข้างเดียวหรือไงอ่ะนี่มี
อีกสักดอกไหม เอาอีกสักดอกนึงปะล่ะมาดิวะ
เออ
ไอ้เฮ็ด
เอาอีกหน่อยไหม
ไอ้เฮ็ด ไอ้เฮ็ด แกก็ทำร้ายผู้หญิงตัวเล็กๆอย่างฉันได้ยังไงอ่ะ ฉันก็ตัวแค่เนี้ยไม่มีทางสู้อะไรแกได้หรอกนะ ดูตัวแกดิใหญ่อย่างกับยักษ์แรงก็เยอะเจ็บไปหมดแล้วเนี่ย
ไม่รู้พูดอะไรโมก็ดูแล้วนี่ โอ้ย แต่ยังไม่มีโอกาสแล้วเอาคืนสักนิดเลยเธอรวยรวยรวยเป็นตั๊กแตนนำเข้าเดี๋ยวขอให้ดูแล้วฉันจะไม่ฟ้องแม่
อยากฟ้องแม่มากเนี่ยก็ฟ้องไปเลย ยังไงทุกคนในหมู่บ้านนี้เนี่ย ไม่มีใครกล้ายุ่งกับฉันอยู่แล้วนี่ มองทำไมฮะ ฉันทำแผลให้ มองทำไม เสร็จโดนอีกหมัดแล้วล่ะ มา โอ๊ย อยู่นิ่งๆสิ เอ้ยเสร็จละ
สวัสดีครับ คุณโมใช่ไหมครับ
จ้า
คือว่า ผมสนใจจะซื้อที่ดินแปลงนี้นะครับ ผมเห็นว่ามันสวยดี คุณจะขายผมเท่าไหร่ บอกมาได้เลย
เออ ขอโทษด้วยนะจ๊ะแต่ว่าที่ดินตรงนี้เนี่ยฉันคงขายให้คุณไม่ได้หรอกจ้ะ คือว่าแม่ฉันให้ฉันก่อนที่แม่จะเสียนะจ๊ะ
ไม่เป็นไรเลยครับ แต่ว่าถ้าคุณโมสนใจอยากจะขายเนี่ย คุณโมบอกผมได้เลยนะครับ ผมรับซื้อไม่อั้นเลยครับ ต้นมะม่วงต้นนี้เนี่ย แปลกจังเลยนะครับ แต่ว่า มีเสน่ห์ดี ผมชอบ ว่าแต่คุณโมเนี่ย มีแฟนหรือยังครับ
นี่ดอกนี้ก็เหมือนแกเหมือนกัน เอาโม
จะไปไหนล่ะ
อืม
นี่ เฟอร์กับบัวไม่กลัวเราแล้วเหรอ
อุ้ยจะกลัวทำไมล่ะโม พวกเราอะเพื่อนกัน
นั่นน่ะสิพวกเราไม่เคยกลัวแกเลยนะ
จะคิดอะไรเนี่ย แล้วแกจะไปไหนอะ
ไปสวนอะ
อ๋อพอดีเลยเราก็จะไปทางพอดี มานี่ฉันให้
ฉันให้ดอกหญ้า
ดอกนี้สวยนะ
ไปแก
เดี๋ยวฉันจะพาเธอไปตรงนู้นด้วยนะตรงนั้นมีผู้ชายมาย้ายบ้านมาใหม่อะหล่อมาก
ไอเฮด ต่อไปนี้เนี่ยแกไม่ต้องมาเก็บผลไม้ที่สวนของฉันไปขายให้แล้วนะ
อ้าวทำไมอ่ะมีคนใจกล้ามารับซื้อไปแล้วเหรอ
ก็แน่นอนสิทำไมอ่ะแกไม่ดีใจหรือไงแกจะได้ไม่ต้องเหนื่อยอีกไง เพราะว่าตอนนี้เนี่ยฉันมีคนมาแบ่งเบาภาระฉันแล้วล่ะ
<laughs> จริงเหรอ แล้วใครเป็นคนมาแบ่งเบาภาระเธออะ
แฟนฉันเองอะ ตอนนี้เนี่ยฉันมีแฟนแล้วนะเฮด ก็พี่ฟุกไง ฉันเนี่ยเพิ่งตกลงคบกับพี่ฟุกเมื่อต้นเดือนที่ผ่านมานี่เอง เขาเนี่ยดีกับฉันมากเลยนะเฮด ฉันนี่โชคดีจริงๆเลยอะ
<laughs> เออเออดีใจด้วยนะที่ไม่ต้องขึ้นคานแล้วอะ ก็หวังว่าเขาจะเป็นคนดีนะ
เดี๋ยวก่อน เฮด ฉันมีเรื่องอยากจะขอให้แกช่วยฉันเรื่องนึง
เรื่องอะไรอ่ะ
เรียบร้อย
โอ้โห
เฮด แกช่วยเอาแตงโมย่างราดน้ำผึ้งเนี่ย ไปแจกคนในหมู่บ้านหน่อยสิ คือว่าฉันอยากจะลองทำขายดูน่ะ
เอ้าแล้วทำไมเธอไม่เอาไปแจกเองอะ ไหนบอกว่าชาวบ้านเขาไม่กลัวเธอแล้วไง
มันก็ใช่อยู่แต่ว่าฉันเนี่ยยังไม่อยากให้ใครรู้นี่ว่าแตงโมย่างราดน้ำผึ้งเนี่ยเป็นของฉัน มองทำไมฮะก็เนี่ยถ้าเกิดว่าแตงโมย่างของฉันไม่อร่อยเนี่ยเขาจะได้ด่าแกก่อนไงล่ะ <laughs> นะนะนะเฮดแกช่วยฉันหน่อยสิแกก็รู้เนี่ยว่าฉันไม่สนิทกับใครเลยอ่ะ
แล้วแฟนเธอล่ะ ทำไมไม่ให้แฟนเธอช่วยล่ะฉันไม่ใช่แฟนทำแทนไม่ได้หรอกนะ
โอ้โห อย่าเวอร์ไปหน่อยเลย แฟนฉันเนี่ยเขาเอาผลไม้ของฉันไปส่งให้ลูกค้าในตลาดอย่ะ ตอนนี้เนี่ยยังไม่กลับเลยเนี่ย ถ้าเกิดว่าแกไม่ช่วยฉันน่ะต้องแย่แน่เลยดูสิทำซะเยอะด้วยถ้าเกิดว่าต้องทิ้งอะนะเสียดายแย่ ฉันเนี่ยก็คิดว่าแกเนี่ยจะมีน้ำใจช่วยฉันซะอีกอะแต่ก็ ดันมาเทกันซะงั้นสงสัยแตงโมย่างของฉัน คงต้องทิ้งจริงๆแหละมั้ง
เออเดี๋ยวฉันช่วยเองก็ได้
จริงนะเฮด
มา
ขอบใจนะ แจกให้หมดล่ะ
แหมเอาใหญ่เลยนะ
ไอ้เฮด อย่าบอกใครนะว่าแตงโมย่างราดน้ำผึ้งนี่เป็นของฉันอะ
เออ
จะอร่อยไหมเนี่ย
บัวเอาหน่อยเป้าแตงโมย่างราดน้ำผึ้ง
โหน่ากินมากเลยอ่ะ นี่แกทำเองเหรอ
ก็นิดหน่อยอะ
ชิมมานะ
เอาเลย เป็นไง
อร่อยมากเลยอ่ะ ว่าจะทำยังไงหรอบอกหน่อยดิ
โหเรื่องนี้มันบอกกันไม่ได้หรอกมันเป็นสูตรลับเฉพาะสืบทอดกันทางตระกูลเดี๋ยวแกรอลูกฉันโตก่อนนะเดี๋ยวฉันสอน
มีแฟนไหมหรอ
ยังอ่ะ
ไม่มีแฟนจะมีลูก หวานชื่นใจ
สนุกเลยพี่
ไปดูหนังต่อเปล่า เฮ้ย
เพชร ไปไหนอะ แล้วนั่นอะไรอะ
แตงโมย่างน้ำผึ้งอ่ะ
ขอชิมหน่อยดิ กินหน่อยนะ
ชิมหน่อยนะ อืม อร่อยเนาะ ราดน้ำผึ้งด้วย
หวานมาก ไม่เคยกินแตงโมย่างน้ำผึ้งแบบนี้เลยอะ
ไม่เคยกินเหมือนกัน อร่อยวะ
อร่อยนะพี่นะ
หมดแล้วอ่ะ เอ๊ะชิ้นสุดท้ายแล้วขอนะ
เฮ้ย ไม่เว้ย
เอ๊ะอะไรวะ เดี๋ยวขอซื้อก็ได้เฮ้ย
ขี้งกมากเลยอะพี่
อะไรวะ
พาพี่ไปกันดีกว่า
เอ๊ะเป็นไงบ้างอะคือคนในหมู่บ้านเนี่ยเขาชอบกันบ้างไหม
ข่าวดีก็คือทุกคนชอบกันหมดเลยเว้ยมีแต่คนถามหาสูตรทั้งนั้นเลยฉันเอาไปแจกหมดเลยเหลือมาชิ้นเดียวเองเนี่ย
จริงเหรอ แล้วข่าวร้ายคืออะไร
ข่าวร้าย คือ
คืออะไรก็พูดมาสิ
แฟนแกมีคนอื่นอะ ฉันเห็นมันเดินควงแขนมากับยายเฟอร์ท่าทีสนิทสนมเหมือนผัวเมียกันเลยแถมยังมาหยิบแตงโมย่างแกไปกินด้วยนี่ชิ้นสุดท้ายฉันหมั่นไส้เลยไม่ให้นะเลยเหลือมาชิ้นหนึ่งอะ
เฮด แกพูดเรื่องบ้าอะไรของแกเนี่ยฮะ นี่ฉันเข้าใจนะว่าแกอาจจะไม่ได้ชอบฉันแต่ว่าแกก็ไม่ควรจะไปใส่ร้ายพี่ฟูเขาแบบนั้นหรือเปล่าอะ
เฮ้ยไม่
แกพูดแบบนี้แกอยากสะใจฉันใช่ไหม
ฉันไม่ได้ใส่ร้ายนะเว้ยฉันพูดจริงๆ
พูดจริงบ้าอะไรของแก
ที่รัก
เฮดฉันขอสูตรแตงโมย่างแกหน่อยสิมันอร่อยมากเลยอะเกิดมาไม่เคยกินอะไรอร่อยขนาดนี้เลยอะ
ใช่อร่อยมากหวานฉ่ำมากเลยอะ
อย่าขี้งกสิแกบอกหน่อย
ทำไงอะ
ฉันไม่ได้เป็นคนทำหรอกนะ จริงๆแล้วคนที่ทำอ่ะ นี่ต่างหาก
อ๋ออันนี้ที่รักทำเองเหรอ ก็ว่าทำไมรสชาติมันถึงคุ้นๆทั้งกรอบนอกนุ่มในหวานฉ่ำเชียวนะเอาไว้ทำให้พี่กินอีกนะ
ใช่โมเกิดมาเนี่ยฉันยังไม่เคยกินแตงโมย่างน้ำผึ้งอร่อยขนาดนี้เลยนะเนี่ยอร่อยจริงๆนะแก
หวานฉ่ำมากเลยอ่ะอร่อยอร่อย
เหนื่อยไหมอะทุกคน
เหนื่อยอะไรหรอไม่เหนื่อยนะ
เหนื่อยอะไรอะแกฉันก็แค่ถามสูตรแกเองนะไม่เห็นเหนื่อยเลยอะ
ทุกคนเหนื่อยกันมากไหมอะ ที่ต้องมาทำดีกับแม่มดอย่างฉันอะ
ยายนี่เมื่อไหร่มันจะยกที่ดินให้เราวะทำดีมาตั้งนานแล้วนะอยากจะทิ้งมันเต็มทนแล้วเหนื่อยนะเว้ยที่ต้องมาแกล้งทำดีทุกวันแบบเนี้ย
ออกไปจากหมู่บ้านนี้สักทีนางตัวประหลาดแม่มดฉันไม่น่ากินแตงโมย่างราดน้ำผึ้งของแกเลยนี่แหวะจะท้องเสียไหมเนี่ย
ถ้าพี่ฟุกได้ที่ดินเมื่อไหร่ จะไล่แกออกไปจากหมู่บ้านนี้หนึ่งแม่มด
ฉันทำอะไรผิดเหรอ ที่ผ่านมาเนี่ยฉันก็พยายามทำดีกับทุกคน แต่ทำไมทุกคนถึงรังเกียจฉันมากเลยล่ะ ตั้งแต่ที่แม่ฉันเสียไปเนี่ยฉันก็ไม่เหลือใครเลย ที่ผ่านมาเนี่ยฉันเองก็ไม่ได้อยากเป็นตัวประหลาดแบบนี้หรอกนะฉันก็แค่อยากมีเพื่อนอยากมีความสุขเหมือนพวกแกบ้างไม่ได้เลยเหรอ ฉันก็ อยากเป็นคนปกติ แต่นี่ทำไมทุกคนถึงรังเกียจฉันขนาดเนี้ย ก็ได้ ถ้าเกิดว่าพวกแกอยากจะให้ฉันออกไปจากที่นี่มากเนี่ย ฉันก็จะไปเอง พี่ฟุก ถ้าเกิดว่าพี่อยากจะได้ที่ดินของแม่ฉันมากเนี่ย ก็เอาไปเถอะ ฉันยกให้
รู้ได้ไงวะ
พี่ฟุก เหมือนมันรู้เลยอะว่าพวกเราวางแผนกันอะ
นั่นน่ะสิ
เธอไปบอกใช่ปะ
บอกบ้าบออะไรฮะส่วนแบ่งก็ไปแล้วเนี่ย
พี่แหละ พี่แหละแสดงไม่เหมือนอะก็บอกแล้วกั้นใจกินเข้าไปจะอ้วกทำไม
โม ทำไมเธอถึงคิดอย่างนั้นล่ะ คนอื่นเขาอาจจะไม่ได้คิดแบบนั้นก็ได้ เธอน่ะหัดมองโลกในแง่ดีบ้างก็ได้นะ ฉันไม่เชื่อหรอกนะว่าจะไม่มีใครรักเธอเลยอ่ะ เธออาจจะมองข้ามมันไปเองก็ได้
เพชร แกเลิกยุ่งกับฉันสักทีเถอะ แกไม่เห็นเลยคนทั้งหมู่บ้านนะเขาก็เห็นว่าฉันเป็นแค่ตัวประหลาดแค่นั้นแหละ ถ้าเกิดว่าแกไม่เลิกยุ่งกับฉันเนี่ย ดิฉันก็สาปให้แกเป็นหมาหรอก
ถ้าเธอสาบได้นะ เธอคงสาบฉันไปแล้วแหละ อีกอย่างอ่ะ ถ้าฉันเป็นหมา เธอก็เตรียมวิ่งได้เลย ขำอะไร แตงโมชิ้นสุดท้ายเนี่ย ถ้าไม่มีใครกินแล้วฉันขอนะ ช่วยเธอแท้ๆยังไม่ได้ชิมเลย เลิกเศร้าได้แล้ว ฉันยังอยู่ข้างๆเธอนะเยบ้า ฉันไม่ได้กลัวเธอเหมือนคนอื่นๆหรอกนะ สัญญาเลยว่าถ้าฉันยังอยู่อ่ะ ฉันจะไม่ยอมให้ใครมาทำร้ายเธอเด็ดขาด ฉันคนนี้ทั้งหล่อแล้วก็ขยัน ทำไมถึงไม่ชอบกันบ้างนะ ฉันชอบเธอมาตั้งหลายปีแล้วนะเว้ย
ขอบคุณนะเฮด
โม เธอมาเป็นแฟนฉันนะ
ฉันลืมบอกไปว่าแตงโมที่ฉันทำให้ทุกคนกินเป็นผลไม้วิเศษ หากใครกินเข้าไปแล้วเนี่ยความคิดของคนคนนั้น ก็จะดังออกมาให้ฉันได้ยิน แล้ววันนี้ฉันก็ได้รู้แล้วว่าคนที่ฉันรักและเชื่อใจมากที่สุด เขาคิดยังไงกับฉันกันแน่